สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ เปิดไลฟ์สดไลฟ์แรกวันนี้ครับ สนามประเวศครับ กิ่งแก้วครับปะทะ ทีมงานภูพานครับ วันนี้ภูพานครับเสริมทัพด้วยป่าเบิ้มครับ ตัวยกหลักนะครับ ยกห่างนิดนึงครับ ข้ามหมดทุกคนนะครับ หลักๆแล้วสอนรามครับ ข้ามฟรีนะครับส่วนชิดกับตั้มครับเสื้อ แขนกุดฝั่งโน้นครับข้ามได้เฉพาะหัวแปรครับ1-0ครับกิ่งแก้วออกนำอยู่ครับเสิร์ฟมาเลี่ยเนตมาครับ โรยเข้าไปครับสอนรามปาดครับตรงนี้ เอาครับเช็คสัญญาณเสียงครับ มาเปิดเสียครับ เสียงเบาแจ้งแอดมินด้วยนะครับ หนึ่งเท่ากันแล้วครับ ที่ไป โรยมาครับม้วนซันแบ็กไม่ข้ามครับ2-1ครับเกมเสิร์ฟของชิดภูพาน ที่ไปหาตรงกลางครับ ต่ำโรยขึ้นมาครับโอ้โห เตะดีครับลูกนี้ ซันแบ็กเด็ดขาดมากครับ คนเสิร์ฟนะครับชื่อตั้มนะครับ ข้ามได้เฉพาะหัวแปรกับชิดนะครับ สอนรามมันข้ามฟรีครับปาดลงไปครับโอ้โห2-1ครับ ยกหยอดไปครับตามจับ1-2โรยเข้าไปครับม้วนซันแบ็กไม่เหลือครับตรงนี้1-2ครับกิ่งแก้ว หยอดมาที่สอนรามครับเปิดบาเบิ้มสอดเข้าไปยกสอนรามทำไง เขียวเอาโหย ก็ติดแขนครับ
ป๋าเขาสวนได้นะคู่หน้าเขามา สวนได้หมดนะป๋า อย่าลืมนะเผื่อเขาแพ้ข้ามมาวิ่งเอา ว่าเขาสวนได้หมดเลยก็ข้าม
2-1ครับ ที่ไปหาเปิด ตาม นี่รู้จักชื่อนะครับเสื้อส้ม เกมเสิร์ฟของตั้มครับกิ่งแก้ว1-2ตัดหยอดมาครับชิดภูพานแตกครับโอ้โห เข้าไม่ทันครับหน้าเน็ตครับ2 เท่ากันครับ ที่มหาสอนรามเปิดหัวป่าเบิ้ม โอ้ยเข้าไปสวยครับตรงนี้2 เท่ากันครับ โอ้โห เตรียมทรงครับ2-2ครับ ไปออกไปไหนครับ เตรียมทรงครับ ยังล็อกอยู่ที่2-2ครับ มาขอลามเปิดหัวปาเบิ้มทันไหม ยกขึ้นไหมสวยครับตรงนี้
<laughs>
ไม่ดังครับกรรมการ2-2ครับ หยอดมั่งครับม้วนเปิด ตั้มโรยขึ้นมาครับคันแม็ก เตะดีนะครับ เอาครับอยู่ที่ใครจะคุมดีกว่ากันครับ ข้ามได้หมดนะครับ คนเสิร์ฟข้ามเฉพาะหัวแปรกับชิดนะครับ2-2ครับตัดมาหาชิดเปิดหัวปาเบิ้ม โรยเข้าไปครับขอลามโอ้โหปาดลงไปครับ กำลังฟิตเลยครับสอนรามครับ วันนี้มาในชุดขุนโจรมวยป่าครับหล่อจริงๆครับ ของเท่ากันอยู่ครับ ไม่ข้ามอยู่แล้วครับชิดภูพาน ยังอยู่ที่2เท่ากันครับศรรามเปิดหัว ป่าเบิ้มโรยขึ้นไปครับโอ้โห ลูกตรงเป๊ะเลยครับชูขึ้นไปครับป่าเบิ้มครับ นี่นะครับป่าเบิ้มครับ ตัวชงหลักครับ2-2ครับ ไปหลังแล้วครับทันไหมม้วนเตะเคาะมาครับป่าเบิ้ม แต้มไม่แต้มครับลูกนี้โอ้โหชงครับ เอ้าติดเกี่ยวครับม้วนเล่นเองคันแบ็ก โอ้โหไม่ได้แต้มครับภูพานครับ โอ้โหยกเท้าซ้ายขึ้นมาติดเกี่ยวครับ2เท่ากันครับโยงมา ออกหลังครับลูกนี้ ยังอยู่ที่2-2ครับเสิร์ฟไปเอาแล้วครับ ที่ไปที่เสื้อส้มอย่างเดียวแล้วครับ ชิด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 เอาขึ้นแต้มผิดอ่ะชิด เอาครับ กรรมการนอนน้อยเปล่าครับ เห็นเดินสายขอนแก่นมาครับกรรมการอ้าวไปอีกแล้วครับ อยากไป4-2ครับ4-2ครับ โอ้โหพลิกได้ไปแล้วครับโอ้โหโดนคนเดียวเลยครับเหมาเลยครับ เสื้อส้มครับ ถามแบงค์หน่อยชื่ออะไร เนี่ยแบงค์ ถาม เอาครับ เตะเข้าไปครับโอ้โห โอ้ทีเดียวครับขยับไป5-2เลยครับเอาเปลี่ยนทรงครับ2-5ครับ ที่มาสอนรามเปิดมาข้างหลังครับเอาแตกเหมือนกันครับ เอาครับ ไก่เห็นตีงูเห็นนมไก่หรือเปล่าครับ ต่างคนต่างเห็นแล้วครับ ไอคือจุดอ่อนครับ3-5ครับไล่มาครับ เข้ากลางแล้วครับป่าเบิ้มจับเองครับโยงไปเอ้าห่างแล้วครับสอนรามโอ้โหเอาแล้วครับเสีย2แต้มติดเหมือนกันครับ 4-5ครับ ป่าเบิ้มโหลยขึ้นไปครับห่างนิดนึงครับ โอ้โหออกหลังครับเอา3แต้มติดเหมือนกันครับ เตะตรงไหนครับคุณ อะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับสนามประเวศครับ ประเวศบุรีรมย์นะครับ หลังสน.ประเวศครับ เอาเบี้ยวแล้วครับเสียแต้มหรือเปล่าครับสอนรามเตะคล้องไปครับ เอา ตั้มโรยมาม้วนเคลียร์ ชิดปาเบิ้มต้องข้ามเองครับ ข้ามหมดนะครับชิดภูพานข้ามหัว โอ้โห เตะไม่ข้ามครับม้วน สอบถามนะครับสัญญาณเสียงเบาไปหรือเปล่าครับเพราะว่าใช้ระบบบลูทูธนะครับ5เท่ากันครับโอ้โห ได้ติดได้แต้มก็เสียแต้มเหมือนกันครับ เอาครับไม่ยอมให้หนีครับ สวัสดีพี่กำด้วยนะครับ FC ติดตามตลอดครับชัดเจนดีครับขอบคุณมากครับ ผมว่าตอนนี้ผมใช้หูฟังบลูทูธนะครับ ตัวแฟนเพจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคำทักทายครับจี้มาที่ชิดภูพานครับต้องยกแล้วครับ โอ้โหหัวเสาทันไหมพระรามยังทันอยู่ครับ แต่ช่วงเย็นนะครับเราจะไปกันที่สนามสัมภวุฒิบางนานะครับ5-5ครับหยอดมั่งครับ เปิดไปครับตามโรยขึ้นมาม้วนโอ้โหแต่ไม่ข้ามครับ6-5ครับ แทงไปครับม้วนเปิดไปไหนครับ โอ้โหเสียแต้มเลยครับ7-5ครับ หยอดครับ ม้วนเปิด ต่ำไปหน่อยครับ โอ้โหไม่แก้ครับลูกนี้ครับ เอาแล้วครับไปทีละ3แต้มครับทางนู้นก็ตามมา3แต้มครับตอนนี้ทีมงานภูพานครับ หนีออกไปอีก3แต้มเหมือนเดิมครับ มาดูเกมเสิร์ฟของกิ่งแก้วบ้างครับจะไล่มาเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ8-5ครับ ชิดเสิร์ฟ เอา ดูกันหรือเปล่าตามอีกแล้วครับเตะคล้องมาป่าเบิ้มโอ้โหไม่ทันครับ 5-8ครับ จี้มาที่สอนรามเปิดหัวป่าเบิ้มสอดเข้าไปยกโอ้สวยครับ โอ้โหอย่าดีครับลูกนี้8-5ครับพาน ดีไปหาเสื้อส้มอีกแล้วครับตามโรยมาสูง เขี่ยไม่ทันครับ โอ้โหแก้ไขได้ดีครับสอนราม9-5ครับ ออกหลังไว้เยอะครับเสิร์ฟ5-9ครับ เสิร์ฟหยอดครับชิดภูพานตักหลังเท้าโอ้โหกายภาพครับไม่ทันครับเสียแต้มครับ เอาครับไล่มาใหม่ครับทีมงานกิ่งแก้วครับ เกมเสิร์ฟของตั้มครับ กิ่งแก้ว6-9ครับ หยอดกลางครับสอนรามเข้าไปเปิดเล่นเองครับทีบติดหลังเท้า เอาเหมือนกันครับโอ้เสียแต้มครับ แต้มติดเหมือนกันครับ ไล่มาครับ7-9แล้ว หยอดมาหาชิดภูพานครับเอ้าเปิดไปไหนครับปาเบิ้ม สอนราม ยังทันอยู่ครับ9-7ครับ คิดตัดหยอดเอ้านัดกันครับ วิ่งไปแล้วหยุดครับลูกนี้ ขึ้นไป10-7ครับ ตัดหยอดเหมือนเดิมครับเปิดไปหลังนี่เลยครับ แก้มาครับปาเบิ้ม โอ้โหแย่งกันยกครับฝั่งนี้สอนรามไม่เตะไม่โดนครับ โอ้ ไม่ได้ขึ้นแท่นครับภูพาน กิ่งแก้วบ้างครับ ไล่ทันไหมครับ7-10ครับทักทายพี่ชยาด้วยครับ โรยขึ้นไปครับสอนราม เตะไม่ข้ามครับอ้าวขยับขึ้นมาครับ แต้มทันครับแต้มเกม8-10ครับ ตัดออกมาที่สอนรามไม่ข้าม ต่อ8ครับ เปิดหัวเอา โอ้โหล้นมาครับ เอาแย่งกันยกครับฝั่งนี้สอนรามแก้ไปแก้ไปดีเอา ตั้มโรยขึ้นไปม้วนเตะติดปาเบิ้มล้นไปได้อยู่ เอา ปาดไม่ข้ามโอ้ปิ้นแท่นครับ โอ้แย่งกันยกกับฝั่งนี้ แต้มเดียวเกมครับ11-8ครับ แทงไปครับหาเสื้อส้มอีกแล้วครับ ตั้มโลขึ้นไป โอ้ยังเขี่ยโดนครับตรงนี้8-11ครับ ที่มาที่สอนรามเปิดหัวปาเบิ้มโลขึ้นไปครับกึ่งล้นล้นครับโอ้โห เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับ11-8ครับ เสิร์ฟหยอดครับ วันเปิดไปครับตามโลขึ้นมา โอ้โห เตะกลางช่องเลยครับ8-11ครับ สี่มาที่สอนรามครับมาเบิ้มโยกขึ้นไปสอนราม ไม่อยู่ครับ รับด้วยเข่าครับปิ้นออกหลังไปครับ เอาครับ ไปครั้งที่3ครับ11-8ครับ ชิดแทงไปครับหาม้วนเปิดมาโอ้จะยกได้ไหมแก้ไขมาสอนรามเปิดโอ้โหเอาห่างครับสอนราม เปลี่ยนทรงครับ โดน2จังหวะครับ8-11ครับโยงหลังมาครับออกครับ ลูกเสิร์ฟนาวินต้องมาแล้วครับ11-8ครับแทงไปเข้าช่องเปิดซ้ายตั้มโลขึ้นมาครับม้วน เอ้าเตะลงฝั่งตัวเองครับ โอ้ตะกร้อเกมครับ
เสียเงินบ่